พี่น้อง สวัสดีจ้า กันทยา สิพามาฟังเสียงนกพี่น้อง เข้าป่าธรรมชาติเนาะ จะมีเสียงนกฮ้องพี่น้อง ฟังกันแบบเพลินๆเลยพี่น้อง มาฟังกันเลยจ้า พี่น้อง นกเขาสิมีหลายชนิดพี่น้องที่ว่าฮ้องร่วมกัน ในป่าก็จะมีต้นไม้ใหญ่ๆหลายชนิดอยู่พี่น้อง ต้นยางนาพี่น้อง ยางใหญ่เลย สูงลิบ เสียงเขาฮ้องเขาคุยกันเด้พี่น้อง ยามจะไปหาเบิ่งเห็นโตเขาบ่เห็นเด้พี่น้อง พี่น้อง กันทยาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้กันทยาในเด้อพี่น้อง กันทยาขอขอบคุณ ทุกไลค์ทุกเลิฟ ทุกกำลังใจ ทุกการติดตาม ขอบคุณเด้อจ้า สวัสดีจ้า